ครับวันนี้ครับกับมีออนทัวร์นะครับวันนี้มีออนทัวร์มาอีกแล้วครับ บรรยากาศครับวันนี้ เนี่ยพาคนลงทางมาแล้วครับ นี่มันมาเข้าป่าจริงครับวันนี้ บุกบุกป่าครับนี่สมาชิกมีพับครับ ออกเสือภูเขามาสู้เลย
เลยค่ะ
นะครับ นี่ครับหัวหน้าทีมเรา เดินหลังครับนี่ตะวันจะขึ้นแล้ว ไปแล้วครับวันนี้ กับ บ่อหินรถด่วน ครับวันนี้ครับกับมีออนทัวร์นะครับวันนี้มีออนทัวร์มาอีกแล้วครับ บรรยากาศครับวันนี้ เขาเรียกว่า บ่อหิน รู้สึกครับ วันนี้เรามาดริปกาแฟกัน ชมบรรยากาศเนาะ ครับ เป็นบ่อที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ที่มนุษย์สร้างขึ้น มาดูบรรยากาศนะครับ เช้าๆนะครับ เดินทางอยู่ทะลุป่านะครับวันนี้ ด้านหน้าคือเขาอังคารนะครับเขาพระอังคาร เรารอชมพระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีทอง ครับทีมงานชุดกาแฟครับวันนี้ นี่ครับ มีสมาชิกที่เริ่มจะบ้าแล้วครับคนหนึ่ง ครับพี่พึ่งครับแม่เจ๊พึ่งของเรา ออกเสือภูเขาไปเลยครับ บ้าบอทีมงานแล้วนี้ บ้าครั้งใหญ่แล้ว กับคนเดิมครับหัวหน้าทีมเรานี่ ดลงโสชาติ
อันนี้เดี๋ยวพาจะพานอนกิน
ครับเราดูครับดูบรรยากาศครับเนาะ ก็มีมุมไม่หลายมุม อ่าฮะ มันไม่ปลดปล่อยแล้ว <laughs>
วันนี้มันกำลัง
หายไปลงครับวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
วันนี้อากาศสุดชิคสุดชิลมากเลยครับสำหรับบรรยากาศการดื่มด่ำกาแฟกับ คนรู้ใจพันจอกมิรู้เมา
โอ้โหไม่ให้เล่า
อืมสวยอ่ะ
ยอด กาแฟครับกาแฟ อ่าเชิญทีมงานมาเข้ากล้องหน่อย
ครับเจ๊พึ่งครับเริ่มหลงรักในธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ
บ้าบอพอกันนะครับ
บรรยากาศของเราครับ ดีนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับทีมงานเนาะ มินิพับออนทัวร์ครับอีกมุมนึงครับติดกับ อีกมุมหนึ่งของประเทศไทย นะครับฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับกับมินิพับออนทัวร์นะครับ บรรยากาศสวยงามเนาะ บ๊ายบาย
Two, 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 two.